สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวาดรูปนะคะ โอเคมา เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะคะว่าเราจะวาดแบบไหนนะคะ โอเค ปิ้งโอเคขึ้นแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปตรงนำเข้าภาพแล้วก็เอา รูปตัวนี้ที่เราโชว์ให้ทุกคนดูนั่นแหละ เราถ่ายรูปไว้อันนี้เราวาดเองค่ะแล้วก็ ขึ้นไปนะ โอเคก็มาวาดกันเราจะวาดเป็นแบบลอกเลยนะคะ เราวาดเมื่อตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่า วันนี้ก็เอามาถ่ายแล้วก็จะทำคลิปด้วย เพราะว่าเป็นคนที่วาดคนหน้าเบี้ยวนะคะก็เลย นั่นแหละ วาดไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ตัวช่วยแทนนะคะ ก็อันนี้วาดเองนะ ก็จะเป็นแขนนะคะทุกคน เนี่ยก็จะประมาณนี้ นะคะ โอเค ก็ลายเส้นก็จะประมาณนี้นะคะ คือการวาดรูปที่เร็ว นะคะ ก็แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนั่นเอง เออเฮ้ นี่แหละ ก็จะเป็น ฝีมือการวาดรูปที่ไม่รู้สวยหรือเปล่าแต่ก็วาดพอได้อยู่ นะคะ ได้อยู่นะคะนะ อันนี้เราเพิ่มมาเฉยๆ โอเค ก็จะใส่เป็นผมสีน้ำตาล What อะไรนี่ ทำไมสีมันอ่อนนะทุก ฮะทำไม มันก็ นั่นนี่ อ๋อลืมไปตัดเป็นสี What ทำไมมันอ่อนอย่างเงี้ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสีมันอ่อน ใช้ทองสีไม่ได้แล้ว ก็จะ ระบายเองเลยนะคะ ทำไมมันอ่อน ฮะ มันก็ไม่ได้อ่อนนี่ เออ งง ไม่เป็นไรเราระบายเองก็ได้ ขี้เกียจระบายอ่ะ อือ โอเคค่ะ มา มาต่อกันเลย อุ๊ยวู้ เอา ไม่ระบายสีได้ไหม เดี๋ยวนะ ทำไมทางสี อ่ะมันก็ปกติดีนี่ เออ งง มา มาทดสอบไอไอไอนี่เออ มันก็เหมือนเดิมเรื่อง ทางสีนี่มันเป็นบ้าอะไรของมัน ประมาณนี้แหละมั้ง ก็เอออะไร ทำไมมันอ่อนอย่างนี้ นี่คือหน้านะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าเนี่ยระบายก็ได้แต่ว่ามันห้านาทีแล้วนี่ อ๋อ โอเคค่ะ ปวดแขน โอ้ตกใจของตก โอเคค่ะ จะเสร็จแล้ววัดเจ็ดนาที นี่ค่ะ ก็จะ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 เป็นประมาณนี้นี้นะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวยังวาดไม่เสร็จเลย อันนี้เราจะไม่ลงสีตาค่ะ เป็นสีเสื้อจะเอาเป็นสีสี มันก็ได้อยู่นี่หว่า ได้อยู่ได้อยู่ เป็นสีน้ำเงินดีไหม โอเคค่ะ โอ้โห เออ เกินไป อะไร โอเค ลงแค่ตรงนั้นก็ได้ ต่อไปจะลงสีผิวผิว ลงสีผิว แปดนาทีแล้ว โอ้ my god ฉันต้องตัดนานอีกแล้วแน่เลย นะว่างั้น มั้ง มั้ง มั้งนะ อือฮึประมาณนั้นแหละ My gosh อ้า ผมฉัน แค่ยอมก็ได้ โอเคค่ะ นี่คือการวาดแบบง่ายๆนะคะ วาดว่าง่ายแล้ว ตัดยากกว่าค่ะ อือฮึ โอเคก็จะแบบลืมลงสีกระโปรง เออ ลืม อ๋อ ปวดแขนแล้วนี่ เออ เฮ้ย สีสวยดีนะนี่ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ ได้ ปวดแขนแล้วกันละ นี่นะคะก็คือผลงาน ที่ สวยงาม มากค่ะ